สวัสดีครับพบกันเหมือนเช่นเคยนะครับในช่องชีวิตง่ายสายลูกทุ่งนะครับผม พามาใส่เบ็ดปลาดุกเหมือนเมื่อวานนะครับ มาแก้มือกับผมครับ ครับวันนี้พานไก่ก็มากับผมทีมงานผมมาหลายกว่าเดิมครับ มาตุกๆคันเดิมอีแตนคันเดิมนี่แหละครับ พานไก่ก็มาครับวันนี้ <laughs> กำลังหาทำเลกันอยู่ครับพี่น้องกำลังปรึกษากันอยู่ ครับผม แต่มาจุดใหม่ครับผมครับเมื่อวานนี่ลงผิดจุดครับ วันนี้มาทางเขามาลึกกว่าเดิมครับทางในครับ เป็นทุ่งนาสลับป่าอ้อยครับผม เหยื่อที่เราใช้วันนี้เป็นเหยื่อทากครับ เหยื่อทากเหมือนเดิมครับผมมาแก้มือแต่เมื่อวานเมื่อคืนก็ถือว่าไม่แย่เท่าไหร่แล้วครับผมก็ได้ประมาณสัก 2-3 โลแล้วครับผม เมื่อวานนี้ วันนี้เลยมาลองใหม่ครับ เอาละเดี๋ยวหาทำเลครับผม โอ้ ติดตามรับชมครับพี่น้อง วันนี้มันแน่ครับผมนอนคืนครับนอนคืน ค้างคืนใส่เบ็ดกันครับ
วันนี้ผมจะกัดยุง
<laughs> มาถึงเป้าหมายของเราแล้วพี่น้อง นี่ เชิงคือเยอะทำเลตรงนี้
อ่าง
มันใกล้อ่างนี่จ้ะนี่
อ่างอยู่ตรง
โอ้โอเคเลยมาถึงใกล้อ่าง อ่างอะไรนะเอกฉันได้ยินไม่ชัดกระทิงน้องกระทิง
น้องกระทิง
จ้ะโอ้น้องกระทิงอ่างน้องกระทิงครับ เอาละก็จะตั้งหลักปักฐานกันตรงนี้นะ กางเต็นท์นอน ยามเบ็ดมดคืนอยู่นี่แหละครับผม พรานไก่มีกี่คัน30โอเคครับคอยติดตามผลงานพรานไก่ครับเมื่อวานไม่ได้มาครับผม
ได้เบ็ด30อันบนใจตรง
เบ็ด30เบ็ดหน่อยกับเขาตัวนี่พรานไก่ เอาละครับเตรียมอุปกรณ์ลงครับผม ขนของลงกันเด้อพี่น้องเด้อ ครับพี่น้องลุยกันเลยครับผม แยกกันไปเด้อครับพรานไก่ก็ไปทางไหนดูครับผมส่วนผมจะลุยทางนี้ครับป่าอ้อยเป้าหมายเราครับผม เอาละ ไปตอนใส่อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูเด้อพี่น้องเอ้ย รอตอนยามนะครับ เพราะวันนี้ยาวไกลเลยครับผมราตรีนี้ยาวไกลครับ <laughs> กับปิกนิกกันด้วยครับผมครับ หมดคืนครับวันนี้ เอาละไปครับ ครับพี่น้องทีมงานเราก็ใส่เซตหมดแล้วครับผมครับรวมตัวกันละอีกหน่อยแล้วก่อไฟย่างปลากินข้าวค่ำกันครับแล้วค่อยออกไปยามเนาะ โอ้ ผมก็ใส่กระจายไปหลายจุดวันนี้ ไม่กล้ารวมครับรอดูเชิงปลาก่อน ตรงไหนไม่คือยายครับผม ครับบรรยากาศยามเย็นครับพี่น้อง
กินปลา
ก่อไฟเผา ปลาหมกปลาซิวครับปลาซิว
ได้ตัวนึง
พอดีคุณตาดักตรงมาแกให้ครับ ก็จะหมกปลาซิวห่อใบตองกินกันกินข้าวค่ำ
ปลาหน่อย
พรานไก่ก่อน
โอ่งอันยาดิ
เป็นไงเนาะนานๆที่ได้ออก
ผมเมียด่าเฉย
มากับทีมงานหมู่8ครับวันนี้ ทีมงานบอดเหมือนเดิม โอเคครับยาวๆครับคืนนี้ ไปยามรอบแรกผมจะเป็นยังไงนะครับทีมงานผมไปหมดแล้ว รอบแรกยกแรกนะครับ แต้มแรกมาแล้วครับพี่น้องเป็นปลาดุกตัวสวยเลยครับ ขอหมุดปลาเขาแป๊บนึงครับผม ติดสายครับ โอ้ย ตัวสวยเลยครับนี่ โอ้ยน้อง ติดสายทองขาวโพลนเลย นี่ครับ ว้าว ตัวสวยเลยครับ ว้าวว้าวมันตัวแรกครับผม ยามมาได้5-6 คันครับ ปลดใส่ถุงครับผมครับ สวยสวยสวยเลย มีอีกแต้มครับพี่น้องปลาช่อนน้อยครับผม มันครับผมครับ คันติดกันเลยครับ นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวปลดกันเลยพี่น้องค่อยๆปลดครับผมเดี๋ยวเขาจะเสียหายครับ แต้มที่3มาแล้วพี่น้องเป็นปลาช่อนตัวงามๆครับผมครับ โอ้พันกอเข่าอยู่นี่ครับ เดี๋ยวค่อยๆ ปลดจังหน่อยกัน แป๊บนึงครับ โอ้โห โอ้ ดูแรงดิ้นพี่น้องเลย ฟังเสียงไปก่อนนะครับรอแป๊บนึง โอเคอันนี้กอยาถอนได้โอเค โอ้ยกินลึกไหมเนาะน่าจะลึกเลยครับ นี่ โอ้ว้าวว้าวปลาช่อนตัวนี้ตัวสวยๆอยู่ครับ เอาละครับปลดใส่ถุงไปต่อครับผมแต้มที่3มาแล้วสวยๆ
เอ้าโชว์โชว์โชว์
โอ้ดูผลงานของนภรครับผมครับ ปลาดุกใหญ่เมื่อกี้นี่ใส่ถุงไปเลยมี
โชว์
โอ้มีตัวสวยๆเลยปลาดุก ไหนโอ้ลงไปอีกแล้ว
โชว์
สิว่าได้มา5ตัวครับรอบแรก ปลาดุกล้วนๆเลยนี่จ้ะ
นั่นเดี๋ยว
โอ้สดคลิปครับสองหน้า <laughs> มัวแต่มองกล้อง โอ้คือครับรอบแรก
จะกระโดดอะไรกัน
มีปลาดุกงามๆเลย
มันติดกันในบ่อหรอวะกู
อันนี้เหยื่อไส้เดือนครับผม
โน่ ไม่อยากลงอีก
โยนลงคลองน่ะ
เดี๋ยวก็โยนลงซะเลย
ไปช่องมันจริงๆเนอะ
นบอลอะไรยักตัวนะแต้มหนึ่ง
นี่กำลังมกอยู่นี่
โอ้โหปลานิลใหญ่ไปดูพี่น้อง นี่ปลานิลใหญ่
โอเค
โอ้ยเอา รอรอบสองรอยกสองครับผมของตาเฉยเป็นไง
โอ้ยรุดอันนั้นหายอันนี้รุดแล้วก็ได้ตัวนึงทำนี่
โอเคเอายกแรกของแต่ละคนครับผมพันไก่ยังไม่มาครับ แล้วก็พี่ชัยก็ยังไม่มาโอเคของผมยังเหลือ20ครับผมไปต่อนี่ผมเพิ่งได้ ยามได้20กว่าคันก็ได้มา3ตัวครับผม ถือว่าไม่แย่ครับ โอเคไปต่อครับเหลือ20คันกว่าๆตรงนู้น โอ้คันนี้มีดิ้นครับผมยังไม่รู้เป็นปลาอะไรครับ แรงดิ้นใช้ได้ครับผม เฮ้ยอย่าบอกนะว่ารุดโอ้ยัง โอเคปลาอะไรเอ่ยไหนมาดูสิอู้ปลาช่อนตัวสวยครับ อู้ปลาช่อนไม้นี่เชิงคือครับไม่เหมือนเมื่อวานครับ เมื่อวานมันตัวน้อยครับผมแต่ตรงนี้นี่มีแต่แบบ คือเลยนะครับ นี่ เรียกว่ารุ่นนี้ก็5ตัวโลครับผมครับ โอ้ได้อยู่นี่ โอเคเลยครับรุ่นสวยเลย นี่ครับผมใส่ถุงครับ โอ้โหคันถัดมามีแต้มอีกพี่น้องเอ๋ยปลาช่อนรุ่นเดียวกันเลย โอ้ยสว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 ย ดูแต่ละตัว5ตัวโลครับรุ่นนี้ อุ้ย อ้วนๆครับ ดูครับพี่น้อง โอ้ยมันๆครับผมครับ คือ โอ้ใส่ถุงครับ ครับผมก็ย้ำเบ็ดหมดแล้วครับผมของพันไก่เป็นไงบ้าง
โอ้นับไม่ถ้วนครับ
โอ้ไหนมา โชว์กันหน่อยนี่ของผม
เฮ้ย จกไปเลยไหม
โอ้คือกลัวได้เนาะเอ้ยได้หอดปลาไหลพี่น้อง
เป็นไรซองมันนะ
ปลาเหยื่อเขาเหยื่อไส้เดือนเนาะพี่น้องผมเหยื่อทากเออถือว่า
ฮะ
รอบแรกนี่เกือบโลกันนะนี่ ปลามันตัวเขื่อง
ผมยังไม่หมดเบ็ดเลย
เอายังไม่หมดด้วย ปลาตีโช
มีรุ่นอยู่
มาเหนือด้วยนี่มาเหนือด้วยนี่
นี่
ปลาไอ้น่ะ ดุก
ปลาช่อน
ไหลช่อน
ปลาดุกเหลือตัวเดียว
จี
ปลาไหลสอง
ช่อน
เป็นปลาช่อน
ปลา ผมอายเลยทีนี้ผมเลยจักตัวดูนี่ส่วนใหญ่เป็นปลาช่อนครับปลาดุกตัวเดียว แต่ตัวเครื่องๆดีชอบปลาตัวนี้ตัวงาม
ผมมีแต่ลูกคอก
<laughs>
ไปจับเขียดใส่อยู่
เอารอรุ่น
เหลืองเมื่อไหร่
ยกสองรอรุ่นยกสอง นี่ยกแรกครับผมครับ ผ่านไก่ แต้มน้ำครับผมครับ <laughs>
งับตัวแข่งกันไม่รอนี่
โอ้โห
เอาลองช่างเนาะ
หนักกว่าหนักกว่าโอ้ยเป็นโลอ่ะเป็นโล โอ้ของผมน่า จะถึงแค่ 7ขีด
อันนี้ยังเวทยังเบ็ดยังม้วนนะเนี่ย
เอายังไม่หมด ไปดูในคลิปของพานไก่ด้วยครับผมในช่องไก่คนหากินครับผมครับ โอ้เด้อพี่น้อง โอ้นั่งรอยามรอบสองครับผมครับ
ลำมากันแหละ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาสักประมาณ 2 ทุ่มหรือเปล่าไม่มีนาฬิกากะเอาครับ
เอาหนามมาฮือ
ก็จะกินมาม่ากันครับผม
มาม่าไม่ลงชามที่เนาะ
เอาเนาะ
แล้วก็ย่างปลานู่นนะบอส เป็นเชฟครับผมวันนี้ย่างปลาที่ได้มากันนี่แหละปลาพันไก่ครับ
ยังปลายังหอยโอ้ย
โอ้วัน นี้พันไก่ก็หมานพี่น้องไปดูในช่องพันไก่เด้อโอ้เขาหลอบเหล็กเขาคือเนี่ยแต่ ผมขโมยมากินหลายตัวแล้วเนี่ย
เดี๋ยวปลาช็อตเด็ด ผมถ่ายได้ทุกช็อตแหละ ใส่อลังการไว้
นี่ถึงใครถึงใครถึงใคร ถึงนบอดใช่ถึงนบอดโอ้ ย่างหอยจีหอยครับก็ย่างปลานี่ครับผมย่างบนสังกะสีเลยครับปลาก็หอย ครับเขาเราครับวันนี้ เอาละพี่น้องติดตามรับชมกับผมนี่ยกแหลกยกแหลกนะครับบรรยากาศสุดยอดครับผมวันนี้เดือนไงครับนี่พี่น้อง ว้าวโอ้ในตานี่มันสวยครับพี่น้องเอ้ยในกล่องมันไม่เท่าตาเราหรอ
ถ้ามีแต่ใส่นี่ มีแต่อย่างนี้นะ ทำนี่ก็คือ
เดือนหงายครับแถมมีเมื่อกี้มีพระจันทร์ทรงกฎด้วยครับผม แต่ตอนนี้หายไปแล้ว
ของพี่ผลเนี่ยเชิงมีแต่เครื่อง
วันนี้ปลาช่อนตัวสวยๆอยู่ครับผมแต่หน่อยตัวไปหน่อยได้มา3ตัวครับตอน รอบแรกโอเค นะครับติดตามเรื่อยๆครับผมครับ มันครับวันนี้ทั้งคืนครับผมครับยาวๆ ครับพี่น้อง กินข้าวด้วยกันครับผม นี่ครับ แล้วก็ปลาเผา
ปลาเผา
ปลาพานไก่ครับผมวันนี้ผมต้องกินย้อนพานไก่ครับ
มันต้องทุกรอบอยู่แล้วครับพี่มันต้องซื้อ เด้
พี่น้องปลาตาบอดกับเอากลับบ้านไม่ได้ดอกต้องมกเลยครับผมปลาตาบอด นี่ส่วนนี้เป็นปลาซิวมกครับพี่น้องที่ได้มาจาก ที่พี่น้องเราที่ดักตรงครับก็ให้มาครับผมลุงใจดีครับผมครับ นี่ปลาซิวมกใบตองครับโอ้สุดยอดหอมอร่อยจิ้มกับน้ำพริก โอ้มาเด้อพี่น้องเลยกินรอนาแหละ นะบอส ทีมงานเราเหมือนเดิมครับผม
มาเด้อครับ
ส่วน ทีมงานเราอีก3ท่านไปยามเบ็ดกับผมครับเลยไม่ได้กินด้วยกัน ผมก็เลยโอ้กินก่อนเลยแหละโอ้นี่ปลาพานไก่คือมันแท้โอ้
คอยติดตามช่องไก่คนหากินนะครับ
ครับครับนี่ปลาตัวนี้ไปดูใน ช่องไก่คนหากินนะครับนี่ ตาบอดครับ
<laughs> เนี่ยปลาตัวปลา ตาไปบอดมาดู อยากกินน่ะ
ตาไม่บอดเขาเอาไว้กับบ้านครับ เอากลับบ้านไปแจกลูกแจกเมียกินครับผม แซวกันเล่นเด้อพี่น้องพานไก่เขาได้หลายก็เลยขอเขากิน ผมได้หน่อยเนาะ เนี่ยฉันชอบเป็นปลาซิวมุกเนี่ยสุดยอดเลย
ชอบแบบเผาหรอก
มีใบกะเพราด้วย มีมาม่าครับ มาม่าก็ขาดไม่ได้นะ มีหอยด้วยหอยจีหอย นี่ครับ พี่เสด็จครับผม เนาะ ทานไก่
หอย
เอ้ากินทั้งเปลือกเลยหอยก็นี่
โอ้ย
เขากินทั้งเปลือกได้เลยดิหอยบ้านนี่นะ
ไม่เชื่อเลย
โอ้ยสนุกสนานบรรยากาศ ชอบเดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวมาอีก3 วันติดเลยไหมล่ะ3 วันติด
พักเราไปหาหมอก่อน
เอาพี่น้องเขากินข้าวกันเด้อ เราคอยพยายามเบ็ดกันต่อครับผมครับพอมีแรง โอ้โหพี่น้องเอ้ย พอจะดึกประมาณสักช่วงตี 1 ตี 2ครับหมอกลงอย่างคักครับ มองไม่เห็นตาเฉยเลยนี่ ยืนอยู่ใกล้กันแค่นี้ นี่
มืดตึ๊บเลย
มองไม่เห็นเลยครับในสายตานี่เห็นยังชัดครับผมในกล้องไม่รู้เห็นไหมเด้อ หมายถึงว่าเห็นหมอกนะ พี่น้องดูเลย เอาสมองทางมองไม่เห็นครับระยะเห็นระยะแค่ประมาณสัก10 เมตรนี่ครับถึงไม่ดูนี่ ทำการย้ายเบ็ดครับกลางคืนป๋าไม่กินครับผมย้ายเบ็ดไว้รอบเช้าครับ ตัวยอดเลยยังก็ภูทับเบิกนะ ใช่ไหมตาเฉย ภูทับเบิกชัดๆนี่มองไม่เห็นตาเฉยเลยตัว หมอกบรรยากาศสุดยอดพี่น้องเอ้ยอยากให้เห็นด้วยตา โอ้สุดยอดสุดยอด หนาตึ๊บเลย ไปอย่าไปกันต่อครับผม โอ้พี่น้องเอ้ยตอนนี้เวลาก็เป็นเวลาตี 3แล้วครับผมครับผมก็พานไก่กันนอนเลยนี่ มีกระท่อมอยู่อย่างดีครับนี่ พานไก่อยู่ด้านนอกผมอยู่ในห้องครับนี่มันเป็นห้อง
นี่มองไม่เห็นเลยหมอก
มองไม่เห็นเลย อู้ กระท่อมเหมือนบ้านเลยครับ อย่างดีครับผม
หมอกยังแรงเลย
ให้พันไก่โอ้พันไก่ก็ได้กระซุ่มอย่างดีบ้านผมเรียกกระซุ่ม อ๋ออยู่ไหนโอ้โหยูฮูยูฮู ราตรีสวัสดิ์
บ๊ายบาย
<laughs> ตอนนี้เวลาตี 3ครับพอได้นอนจัก2 ชั่วโมง นะครับเจอกันตอนเช้าครับพี่น้อง โอ้กลางคืนเชิง ป่าเชิงเงียบกับหมอกลงนะตอนเช้ามาลุ้นกันครับจักกี่เป็นยังไงเผื่อจิหมานครับผมตอนเช้าเผื่อป๋าจะหิวครับ เจอกันตอนเช้าครับ อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้องโอ้ยออกจากเต็นท์มาเด้อ พยายามเบ็ดกันครับ ไม่ใช่ยามกู้ <laughs> ไปพันไก่ตื่นตื่นตื่น
โอ้ตื่นตั้งแต่ ตี 5แล้ว
<laughs> โอ้ยได้บอนนอนดีครับวันนี้ เป็นกระท่อมเป็นบ้านเหมือนบ้านเลย โอ้ดูสิพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ เมื่อคืนนี่หมอกลงยังกับภูทับเบิก โอ้ตอนเช้าก็ยังหมอกอยู่
ไปกูเบสวันนี้เขามาเก็บ
โอ้นี่ดูที่พักผมวันนี้เด้อนี่ ยังก็รีสอร์ทครับ โอ้ยนอนหลับสบายจริงๆ
อีทอดย่อมย่อม
เนาะ รีสอร์ทย่อมๆเลยครับผม พาชมบรรยากาศยามเช้า
โอ้โห
เดี๋ยวพาพี่น้องดูหมอกที่เห็นไหมเนาะ เมื่อคืนนี่หมอกลงหนามากกับ มองไม่เห็นทางระยะ 4-5 เมตรนี่ วันนี้มองไปไกลๆก็ยังหมอกเต็มพี่น้องเอ้ยในกล้องมันไม่ชัดเท่าตาเองเห็น โอ้เอาละไปดูตอนเช้าดูป๋าจะกินเบ็ดไหมครับตั้งแต่หมอกลงป๋าไม่กินเลย ทีนี้ก็เริ่มตื่นแล้วครับ
กูก็ตื่นแต่นานแล้ว
<laughs> เขาเก็บเบ็ดเสร็จแล้วนะ
เองนี่แหละ
โอ้ กี่ได้แต่บรรยากาศซะแล้วว่าวันนี้กี่ได้ป๋าไม่รู้นี่ <laughs> โอ้ เดี๋ยวพิงไฟยามเช้าแล้ว เป็นไงนะบอสนอนอิ่มไหม
เต็มที่เลยแหละ
<laughs> โอ้ยมกมันไว้เมื่อคืนนี่ โอ้บรรยากาศยามเช้า โอ้ เมื่อคืนก็ลืมเอามามกเนาะมันเนาะ แต่เฉยได้นอนไหมเหรอ
โอ้ยนอนกับพ่อพ่อได้นอนเลยยุงยังอุบาทอุเบียวเว้ย
เมียนแล้วลุมกัดแกคนเดียวเนาะคนอื่นก็มีเต้นเหมือน
เขาหมดเงียบ
นั่นเดฉัน
เห็นมาเต้นมานะ บ่ได้เอามาว่ะ
โอ้ฉันได้นอนบอนนอนอย่างดีเลยวันนี้ ต้องหาเต้นไว้แล้วแต่เฉยเอ้ยไม่ไหวดอก
เต้นมันก็มีอยู่แต่มัน
เล่นทั้งสองหลังเด้บอกอยู่เด้
เดี๋ยวกลับไปกูเบ็ดกันแล้วครับผม ก็อีกหน่อยครับ ชมบรรยากาศกันแม้เมื่อคืนหมอกลงนะบอดแกไม่ได้เห็นเนาะ ระยะตัวนี้ไปตุกๆนี่เริ่มมองไม่เห็นแล้วนะ
ภูทับเบิก
โอ้แต่เบิกชัดๆแล้วนะเมื่อคืนเนาะ แต่ปลาไม่กินเลย พอต้องหมอกลง เอาละเราดูตอนเช้าว่าปลามันกินหลังเดือนตกหรือเปล่าเมื่อคืนนี่เดือนตกสักตี 4หรือมั้งตี 3อะ โอเคมาพี่น้องอีกหน่อยออกยามเบ็ดกันครับออกกูเบ็ดกัน ชุดแรกและยามไปแล้ว20 กว่าคันพี่น้องเอ้ยยังไม่เห็นสักตัวเลยปลาวันนี้ โอ้ยามเบ็ดไปกินมันเผาไปครับ <laughs> ได้แต่บรรยากาศครับพี่น้องวันนี้ ครึ่งเบ็ดเลยยังไม่เห็นสักตัวเลย ไปดูตรงนู้นครับผมพอดีผมใส่ไป 2-3 จุดครับ กระจายไว้ จุดแรกยังไม่ได้จักตัวครับผม ตรงนู้นแหละพันไก่เขาได้ปลาครับมีรุ่นบิง เลยหลังปลาอ้อย บิงนาหลังปลาอ้อยครับ ไปลุ้นกันครับว่าจะได้ไหมตรงนั้น นาบิงนี่แหละพี่น้องที่เมื่อคืนใส่ไป6 คันได้ปลาช่อนตัวงามๆ2 ตัวครับผมครับ แล้วผมก็ย้ายจากตรงนู้นที่ไม่ได้ปลาย้ายมา20 กว่าคันครับมาปักเรียงไว้เลยครับทีๆเลย นะครับไปดูว่าตอนเช้าปลาจะกินไหมหรือว่าปลากินแต่ตอนหัวค่ำ คันแรกเอ๊ะคันแรกนั่นคันแรกมีแต้มครับผม โอ้ยเป็นปลาช่อนน้อยครับตอนเช้า บิ่งนี่คือครับ บิ่งอื่นนี่ไม่คือเลยปลาวันนี้ ปลามันกินอยู่บิ่งเดียวนี่ครับพันไก่ก็ได้จากบิ่งนี่หลายตัว เดี๋ยวพี่น้อง แต่ตัวไม่ใหญ่ครับไม่หัวค่ำนี่อู้ตัวงามๆเอาเดี๋ยวผม แกะดีๆก่อนเดี๋ยวเขาก็จะเสียหายครับ โอ้บ่แม่นเขาตัวนี้เป็นยาตัวนี้ มันก็ดึงได้เลยครับ ยา นี่ครับผม โอ้ตัวหน่อย เอาแต่ก็ยังถือว่ามีเตรียมครับโอ้ย ผมก็จะฟาวซะแล้วครับตอนเช้า นี่ครับนี่ปลาเชิงกินดี มีรุ่น เบ็ด20 กว่าคันครับเอามาสุมไว้ ทีเลยครับ เต็มเหล็กมาแล้ว กินกันต่อครับ เต็มที่2มาแล้วครับผมเป็นปลาช่อนน้อยครับ คือคันครับผมนึกว่าจะฟาว เดี๋ยวได้พี่น้อง แต่ตัวเชิงหน่อยไปหน่อย ไม่ใหญ่เหมือนช่วงหัวค่ำช่วงหัวค่ำนี่คือถูกงามๆแต่ช่วงเช้าดูพี่น้องเลย แต่ก็ถือว่าดีครับผมครับ เสียงพานไก่โอ้โอ้โอ้เหรอเสียงว่าได้ดิ เยี่ยมเลยได้พันไก่หมานเลยนี่เหยื่อ10 เดือนครับ เอาละ บรรยากาศสวยๆยามเช้าครับผมครับ กับปลาตัวหน่อยๆ <laughs> โอ้ครับพี่น้องนี่ ผมกับพันไก่กูเบ็ด จะเซ็ตแล้วครับ พันไก่ได้2 แต้มวันนี้ กินเหยื่อเขียดครับใส่พิษเหยื่อผมเหยื่อถากไม่เข้าท่าเลย ไอ้2 ตัวครับเบ็ดกำหนึ่ง บรรยากาศ ได้แต่บรรยากาศครับตะวันกำลังขึ้นโอ้กำลังสวยเลย ท่ามกลางสายหมอกครับผมตะวัน โผล่ขึ้นมาแล้วครับ เหลือเบ็ดอีกประมาณสัก10 กว่าคันพี่น้องให้ได้ลุ้น อยู่ฝากนู้นครับฝากปลาอ้อยไปแล้ว เผื่อจะมีจักแต้มครับผม หมดเบ็ดแล้วพี่น้อง <laughs> ตอนเช้าได้2 แต้มหน่อยๆครับผม โอ้ไม่คือเลยครับทริปนี้ เอาละแต่ก็ถ้าปลารวมก็ถือว่าพอได้ครับประมาณสักโลกว่าๆครับผม หลบพอค่ำแหละเดี๋ยวตัวงามๆคันเอาละเดินกลับไปยังรถครับผมครับ เบ็ดตั้ง60 คัน <laughs> ได้ปลา2 ตัวรอบเช้า <laughs> เอาละ ไปดู ทีมงานเราครับว่าหมานไหมตอนเช้านะครับผมครับ แต่บรรยากาศเนี่ยโอ้สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ตะวันกำลังขึ้นครับท่ามกลางหมอกครับ โอ้สวยงามไหมล่ะครับ หมอกลงหนาครับวันนี้เพิ่งจะลงวันแรกครับผมครับ เมื่อวานไม่มีครับ ครับผมบรรยากาศครับ ฟ้าไม่ได้แต่บรรยากาศได้เลยครับผม โอ้โหพี่น้องมาดูของน้ำบอดครับ ปลาดุกใหญ่ปาด ทำไมหมันอยู่คนเดียวเหรอ ฉันตอนเช้าเดี๋ยวไปช่อนหน่อยสองตัวนี่หน่อย
เดี๋ยว
โอ้ย
เห็นหน้าเด้อเห็นแตะปลาพอเด้อ
จ้ะมอดโชว์ป่าเนอะโอ้ยคนก็รออยู่จะ <laughs> ปอด สองแต้ม
สองแต้ม
แต้มคักๆเลย นี่แสดงว่าน้ำลึกนี่จ้ะปลาน้ำลึกนี่
นู้นไปตีอยู่ทั้งบน
ว่างั้น ปลานี่นะรุ่นนี้นะทำไมฉันหาคนหาไม่เจอเลยน่ะ สุดยอดสุดยอด
ไปไปไป
จ้ะไป
เข้ามาละ
โอ้
ได้ตัว
สองตัวหน่อยๆตอนเช้า <laughs> โอ้ยขี้หายครับ
ว่าอุตส่าห์จะมาแก้มือเลยไปกูเก่าอีก
<laughs>
ตามที่วิ่งร่องเดียว
บอกคือเลยครับวันนี้
โอ้
มันเคยได้หากินแถวบ้านเลยเนี่ย
หาจักเขียนแต่แถวบ้านดีกว่าหรอก
<laughs> จะ
ปลาจริงทำไมปลาดุกทำไมมันจะวิ่งหล่องเดียวครับ
ปลามันอยู่เป็นฝูงๆนี่
จะวิ่งเป็นหล่องผักแท้เพราะว่ามันทำไมไม่ออกมาแต่มันไม่กระจาย
จ้ะ โน่
น้าแปลกบองเดินเนาะที่แม่ได้ผัก
บอลนพรเนาะ โอ้นพรได้อยู่คนเดียว
เดินที่ได้ 5 โลกว่านั่นก็ เดินนั่นแหละป่ายังอยู่เดินอ่ะไอ้ยาทำหนาแปลก
จ้ะ แปลกแปลกไหมล่ะเนาะ
มันก็น่าจะกระจายไปทั่ว
บอกแล้วเนาะมันวิ่งเหมือนเป็นฝูงมันตามกินกันนี่
ตามตูดกันลอยๆเป็นหมดอีนี่
<laughs> เอาไปใส่ไม่ซบมองมันครับพี่น้อง นะแต่ก็พอได้กินอยู่แต่มันไม่ว้าวเท่าละ
มันไม่ จะตามเนาะ
<laughs> ครับพี่น้องเดินมาถึงรถแล้วครับผม
ได้เดินไหน ได้เดินไหน
โอ้พันไก่ผลงานคือเด้อนั่นเดี๋ยวพันไก่ ฮู้ฮู้ฮู้
คอยคน น่ะคอยไก่
อ๋อเหรอโอ้
โอ้
โอ้นี่ของนพรโทษ เอาเลย
ไม่ได้เดินไหนเว้ย
เนี่ย ไปดู
กำเมือง
ตามเมืองดาตาโวยดาทุ่งนาดา
โอ้โห อยู่ไม่4 โลนี่
เยอะครับ
ปลาดุกล้วนๆเลยโน
ไหนตัวใหญ่ ไม่ได้ตรงไหนตัวใหญ่
แต่นบอดได้ตัวใหญ่
ฮะ
เอามาโชว์ดู
ตัวแต่ของมึง
บอฉันได้ วายเจ้าว่างแล้วตัวโทนี่ปูมือ <laughs>
โอ้ยเหมาดูเลยเขาเอาตอนเช้าดูอ่ะ เอาตัวใหญ่เลยเนาะ
นี่ดูนั่นไม่เรา
เว้ ย
นั่น
ให้ผ่านเฉย
<laughs> โอ้นี่ครับผลงานผมพี่น้องเลย
เอ๊ะได้ตอนละตัว
กับแค่พอได้กินครับผมครับ โลนึงถึงไม่รู้ครับ ไหนของมันไก่ โอ้มาดูผลงานพี่น้องเราทีมงานเรา
นี่ถ้ามึงมาถ่ายรูปกูแล้วมึง คนดูดิเต็มมึงอ่ะ
นี่คือก็พอได้กินเนาะเมียไม่ด่าดอก
โอ้ผมโมกไปดา
<laughs> ฮะ
โมกไปดา
อ๋อมกดาโอ้ครับผมมก ของพี่ชัยคือไหม โอ้ขอดูผลงานหน่อยครับนี่ปลาไหลตัวงามเทะ
ได้สองตัว
ปลาดนี่
อะไรตัวงามนี่
ฉันไม่ได้เลยปลาไหล
ได้ปลาดุก5 ตัว
จ้ะ ของตาเฉยเหรอ
ไม่อยากเจอเลย
กระชังอ่ะ
นี่ ตัวไม่ธรรมดาเดินยามมดคืน
โอ้
ยังเข้าเลย
ไปซาดสายวิวหรือมึงเลย
เอาเก็บของขึ้นรถกับผม เอาเด้อพี่น้องเอ้ยขอปิดคลิปตรงนี้เลยไปเจอกันคลิปหน้ากับผมครับ เดี๋ยวมีนัดแก้มือแท้แหละแต่จะไปแก้มือแถวไหนครับผมครับ มีเรื่อยๆเลยครับใส่เบ็ดนี่ช่วงนี้ใส่เบ็ดก่อนครับผมถึงฤดูหาหนูละ เอาละ ครับสำหรับคลิปนี้ผมและพานไก่และทีมงานทุกคนนะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับเนาะพี่น้องเนาะพานไก่ขอลาพี่น้องเรา ครับเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องฝากติดตามผลงานของเราทั้งสองคนด้วยครับพานไก่ในช่องไก่คนหากินและพานผลชีวิตง่ายสไตล์ลูกทุ่งครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ